คุณแม่ลูกสองวัย 40 ปีกำลังกังวล เพราะมีเลือดออกกระปิดกระปรอยที่ไม่ใช่ในรอบเดือน บางครั้งก็เลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ อาการกลับแย่ลง เพราะเลือดออกมามากขึ้น และมีตกขาวเป็นกลิ่นเหม็น เลือดออกที่ไม่ใช่ประจำเดือนเป็นเพราะความเครียดหรือมีโรคที่ซุกซ่อนอยู่ อะไรดีนะ
เนื้องอก
เนื้องอกฟันธง
มันต้องเป็นเนื้องอกเลยคุณหมอ
เอาแล้วเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ถ้าออกจากช่องคลอดมันก็ต้องมีจากรังไข่เอ้ยไม่ใช่จากมดลูก มันก็ต้องมดลูกอักเสบเป็นเนื้องอกเป็นซีสต์ เป็นมะเร็ง มันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
สำหรับในเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังนี้ มีเลือดออกผิดปกติจนกระทั่งเป็นโลหิตจาง เลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ และมีตกขาวเป็นกลิ่นเหม็น เป็นสัญญาณเตือนของโรคร้าย คือมะเร็งปากมดลูกค่ะ Amaris East Meets West Integrative Wellness ความสุขเริ่มต้นที่สุขภาพดี หมอขวัญ Amaris จิ๊กซอว์สุขภาพ โฟกัสเรื่องผิวสวย สุขภาพ และ Mindset